พี่อ้วนนกเขาใหญ่มาแล้วค่ะ
วันนี้เรามา จัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกนก2ตัวนี้นะครับ เป็นงานลูกนก2ตัวนะครับ โปรโมชั่นพิเศษเลยเราขายรวบเป็นราคาเดียวกับ นกพร้อมฝึกป่าร้อย
จ้ะ
นะครับ เพราะว่ามันจะได้ชิวๆง่ายๆ เดี๋ยวจะหาว่า2ตัวสุดท้ายลดให้มั่งซี่มีคนถามกันมาเยอะว่าพี่อ้วนลดราคาให้ผมหน่อยนี่แหละลดแล้ว2ตัวสุดท้าย
อืม อืม มีแค่สองตัวสุดท้ายงานลูกนกนะ
มีแค่ 2 ตัวนี้นะครับ งานลูกนกหมดแล้วหมดเลยนะครับ
อ่า อ่า
ไม่มีแล้วจะมีอีกทีก็น่าจะอีกหลายเดือนนะครับ กว่าจะมีงานลูกนก
จ้ะ งานลูกนกชุดนี้เหลือตัวละเท่าไหร่คะ
ผมให้1,200ไม่รวมส่ง
1,200 ไม่รวมส่ง
2 ตัวสุดท้าย
แล้วงานนกพร้อมฝึกออ่างรหัสออ่างคราวนี้เป็นรหัสออ่างนะคะ
ใช่สำหรับ
งานนกพร้อมฝึกราคาเท่าไหร่คะ
1,200ไม่รวมส่งเหมือนกัน
โอเคชุดนี้จะมีกี่ตัวคลิปนี้จะมีกี่ตัว
ชุดนี้ มี4ตัวนะ
สี่ตัวโอเคค่ะไปดูคลิปกันนะคะ
โอเค นี่ครับ ลูกนก2ตัวสุดท้าย
จ้ะ
นะครับ ปกติอ่ะ ชุดเนี้ย มันจะมี 2,500 ใช่ไหม
กับ 1,500
กับ 1,500 วันนี้เราไม่ขาย
จ้ะ จ้ะ
เราจะขายราคาเดียวกับนกพร้อมฝึก นะครับ
เพราะอะไรถึงต้องขายราคานี้เพราะว่ามันเหลือสองตัวสุดท้าย
เพราะว่า มันเหลือ2 ตัวสุดท้าย เดี๋ยวบางคนก็จะบอกว่า อุ้ยเหลือเลือกอย่างนั้นอย่างนี้
ไม่ไม่ไม่เขาเหลือสองตัวสุดท้ายแล้วเขาเพิ่งขึ้น
มันไม่ได้เหลือเลือก เพียงแต่ว่าเพิ่งได้คลิปมัน เพราะปกติแล้วถ้านกขันเสียง
อืม
ไม่เยอะอ่ะ คือขันไม่เยอะปล่อยเสียงไม่เยอะผมจะไม่เอาลง
อืมจะไม่ขาย
คือมันต้องเอาให้เสียงเยอะฟังให้เข้าใจ
อืม อืม
นะครับ ตอนนี้ มันมีเขาเรียกอะไรอ่ะ คุณลุงหลายๆคนที
อืมแล้วหลายคน่
เขาไม่เข้าใจภาษาอังกฤษ
จ้ะ
นะครับ ที่เขาไม่เก่งภาษาอังกฤษนะ
อืม
ผมก็เลยเปลี่ยนรหัสเป็นรหัสใหม่นะครับ เป็นรหัสใหม่จะเป็นออ่างขึ้นมาแล้วนะครับ นกที่อายุกรงประมาณ2ปี พร้อมฝึกเลย
อืม
คุณเอาไปฝึกได้เลย
อืม อืม
นะครับ ก็ตอนนี้มีคลิป 03 กับ 05 นะครับ
อืม
ผมขายราคาเดียวกับนกชุดนี้เลยนะ คือเอาเป็นคลิปนี้ราคาเดียวกันหมด ยอมลดราคาลูกนกให้นะครับ
เพราะว่า A14 พี่อ้วนไม่แน่ใจใช่ไหมว่าตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าตัวผู้ตัวเมียแต่
ขันดีมาก
ผมฟันเป็นตัวผู้ไป นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ผมฟันธงเป็นตัวผู้ไป
ค่ะ
นะครับ ก็ ดูจากหน้าตามันหวานจังเลยแต่นิ้วเนื้อใหญ่ นะครับ หุ่นใหญ่ นะครับ
ค่ะ
มันก็ไม่ชัวร์แต่เขาขันเก่งมากนะครับ
อืมอืมอืม
ก็เอาไปว่าอย่างนี้สรุปง่ายๆครับ จริงๆอะถ้ามันแยก2ราคามันจะงง
จ้ะ
ผมยอมลดราคา2ตัวนี้ตัว2ตัวสุดท้ายนี้ เป็นราคาเดียวกับนกป่า
อืม นกป่า
เป็นราคาเดียวกับนกพร้อมฝึก นกป่า
อืม อืม
พร้อมฝึกเราขายอยู่ที่
1,200ค่ะ
1,200ไม่รวมส่ง
ค่ะ
วันนี้เราก็เลยลด2ตัวนี้เป็นราคาเดียวกัน
1,200 ไม่รวมส่ง
1,200เท่ากันนะครับก็คือคลิปนี้ ทั้งหมด ตัวละ 1,200 ไม่รวมส่ง
มีแค่4ตัว
ใช่สำหรับลูกนกมีแค่2ตัวนะครับ 1,200มันไม่มีอีกแล้วนะครับ
ใช่ใช่ ไม่มีอีกพักใหญ่อ่ะทุกคน
ก็จะเป็นชุดน้องไอ้พวกนี้นะครับชุดน้องที่มีบอกว่าเคยบอกว่ามีประมาณ 5-6 ตัว
ก็ยังไม่ขายยังไม่ขึ้น
ก็ยังไม่ขึ้น ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น
ก็คือจะขาดช่วงลูกนกไปอีกพักหนึ่งอ่ะ
ครับลูกนกก็จะขาดช่วงแล้วตอนนี้ก็
จ้ะก็จะเป็นงานป่า
ผมก็จะมาทำเป็นงานป่าทั้งหมดนะครับเป็น
จ้ะ
งานป่าทั้งหมด ทั้งที่คัดขึ้นมาแล้วนะครับโหหลายสิบตัว
จ้ะ
แล้วก็กำลังคัดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
จ้ะ
อายุกรงทั้งในกรงรวม ในกรงรวมก็ปีกว่า2 ปีในกรงแขวนก็มีปีกว่า2ปีมีหมดครับ
อืม อืม
เรา
ชุดนู้นจะเป็นรหัสออ่างนะคะเพราะว่าเป็นนกป่าแท้แต่คือเราจะเปลี่ยนจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยเพื่อจะให้เข้าใจง่ายนะคะ
ใช่ ป่าลอยทุกตัวครับ ใช่ต่อไปจะมีรหัสออ่างอย่างเดียวเลยครับ รหัสออ่างอย่างเดียวเพราะว่างานลูกนกจะหมดแค่2ตัวนี้แหละ
โอเคค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวไปดูคลิปกันนะคะไป
โอเค
สวัสดีค่ะพี่อ้วนนกเขาใหญ่มาแล้วค่ะ คลิปนี้เรามาเปิดแบ่ง A14 นะคะตัวเดียวโดดๆของเขาเลยไม่ทำหน้างั้นนะ A14 นะคะ พี่อ้วนเขียนไว้อยู่ว่าลูกใคร เดี๋ยวให้พี่อ้วนมาก่อนเดี๋ยวให้พี่อ้วนอธิบายให้ฟังนะคะ ดูท่านั่งถ่ายวิดีโอหนูนะ หนูนั่งตากแดดอยู่นะ ถ่ายวิดีโอให้พี่ๆนะ ถ่าย A28 อยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวไปฟังเสียงนะคะ เพราะว่าเขาอยู่มุมนี้พอดี
พอพอพอโยนแล้ว